สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราไถก็ทีนี้ จะมาวิ่งคันนานะครับ หลังจากที่เราวิ่งตากไว้ เรามาดูงานชั่วโมงนะครับ ตอนนี้แกยังวิ่งจับงานอยู่นะครับ เขารับแค่ชั่วโมงละ700นะครับสำหรับงานชั่วโมง งานวิ่งคันนางานดันงานปรับพื้นที่อะไรทำนองนั้นนะครับ ชั่วโมงละ700ก็แต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม เป็นการเริ่มวิ่งนะครับ หลังจากที่เราพลิกหน้าดินตากไว้ ทีนี้ก็เปิดร่องนะครับ วิ่งเป็นร่อง ผมก็ไม่เคยเห็นเขาวิ่งนะครับ ลองซิว่าจะเหมือนกับเจ้าอื่นไหม นี่เป็นการวิ่งแหวกแล้วนะครับพังคันนาของเก่าไปแล้วนะครับ นี่งานชั่วโมงนะครับ ดู เขาวิ่งก็เหมือนกับไถนาเลยโอ้โห ฝีมือเหมือนกันนะเนี่ย ประมาณสัก100 กว่าเมตรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเป็นการวิ่งแหวกอยู่นะครับ เรียกความลึกแล้วก็สับดินให้ป่น โอ้ใช้ได้อยู่ครับงานชั่วโมง เหยียบไม่ยั้งเลย ดูการข้ามนะครับเพื่อมาอีกฝั่งหนึ่ง ดูนะครับ สำหรับการวิ่งคันนา จะข้ามยังไง นี่เพื่อมาวิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ดูเขาไปด้วยครับสไตล์เขาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม น่าจะสับดินให้ป่นแล้วให้ป่นแล้วน่าจะดึงกลับนะครับผมเดาเอานะ วิ่งกลับนี่น่าจะสังเกตล้อซ้ายนะครับว่าเขาจะมารอยเดิมหรือเปล่า ถ้ามารอยเดิมก็แสดงว่าเขาดึงดินเข้าพนมหากันแล้วนะครับ เพื่อเป็นรูปคันนา สังเกตนะครับ นี่การวนรถนะครับ ใช่แล้วครับ ดึงด้านริมขวามือนี่ดึงประกบก็หากันแล้วนะครับ เพราะว่าความลึกเขาพอแค่นั้นนะครับ โอ้แต่ดินสวยมากนะครับ สังเกตนะครับเขาถอยหลังค่อมนะครับ ใช่จริงๆนะครับเขาดึงประกบก็หากันแล้ว ช่วงนี้ต้องใช้ความเร็วหน่อยนะครับ ให้สังเกตนะครับการวนกลับรถมาวิ่งด้านตรงข้ามนะครับ นี่ครับใช่เลยดึงประกบก็หากันครับ นี่กลับรถแล้วครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นี่แสดงว่าเขาวิ่งทางคันเก่าดึงมาทางซ้ายมือเราเยอะนะครับแล้วเขาก็จะดึงดินกลับไปอีก ไปทางขวามือนะครับที่เป็นสันนูนๆนี่ ตอนนี้ก็กำลังเรียกความสูงอยู่นะครับ สาดดินไปทางขวามือนะครับ พนมก็หากันซ้ายขวานะครับ แม่คนาอย่างนี้ที่มันน่าวิ่งดินสวยๆแบบนี้ ดินสวยมากครับ ป่นและชุ่มนิดๆ ยังดึงดินทางด้านขวามือนะครับเข้าหากันเพื่อเรียกความสูงอีกนะครับ ข้างหน้ามีคลองดาดนะครับสำหรับ คลองชลประทานเขา สร้างไว้ระบายน้ำสูบเข้านานะครับ ระบายเข้านา ยังเรียกความสูงอีกนะครับ แม่วิ่งสักชิดเลยนี่กะไม่ใช้ใบด้านหน้าเก็บริมคันเลยมั้งเนี่ย แม่ใจคอโหดร้ายเหลือเกิน โอ้ดินสวยมากกำลังป่นเลย พุ่งด้วย อันนี้จากการคาดเดานะครับ ผมว่าจะวิ่ง ดึงประกบก็หากันเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับเพราะว่าผมดูแล้ว ความสูงอาจจะได้แล้ว ผมเดานะครับ ถอยเหยียบถอยย่ำแล้วนะครับ เอ๊ะแต่แกมันทำไมไม่ใช้ใบหน้าเก็บ เดี๋ยวดูก่อนนะครับเขาจะเก็บตอนไหน เพราะว่าเขาถอยหลังไปเหยียบแล้วนะครับ ใช่แล้วครับเป็นการไล่เหยียบ เพื่อความแม่นของคนานะครับ เอียงนิดหน่อยไม่ใช่ปัญหาครับ อ๋อเขาไม่ได้บันไดเอาใบด้านหน้ามาเขาเอามาวันหลังครับมาไล่เก็บหัวที่หลัง โอ้โห แล้วแต่สไตล์เขานะครับนี่ดันดิบครับดันดิบ ไล่เหยียบข้างเดียวด้วยนะครับ ดูก่อนดูก่อนแม่ เหยียบไปได้2เที่ยวแล้วนะทีนี้ก็จะเหยียบ ด้านขวามือบ้าง อ้าว ยังไงเนี่ยลงผานอีก ไม่ชอบใจหรือยังไงหรือความสูงยังไม่ได้ ดึง เอาผานดึงขึ้นไปอีก สไตล์เขานะผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกับท่านผู้ชมเหมือนกันนะครับ ถอยหลังเหยียบนะครับ โอ้แกเหยียบกลางคันเลยนะเที่ยวแรกเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าเขาจะไล่เหยียบ ตั้งแต่ ชายคนาหรือเปล่า นี่เขาไล่เหยียบกลางคันเลยนะ ไล่เหยียบแล้วครับ ทีนี้เหยียบของแท้ ทีนี้ก็ถอยหลังเหยียบนะครับ โอ้โหวิ่งไวมากครับ ไม่มียั้งไม่มีผ่อนเลยอ่ะ แล้ววิ่งเร็วซะด้วย อ๋อเขาไล่เหยียบจากข้างบนมาหาข้างล่างครับ สไตล์เขานะครับ ก็ยังเป็นการไล่เหยียบอยู่นะครับ นี่ไล่เหยียบอีกนะครับ อ๋อเป็นนาตัวเองครับท่านผู้ชมโอ้โหแต่เขาก็รับจ้างด้วย โอ้แหมเมื่อกี้เราก็สอบถามราคาไป เขาก็รับจ้างด้วยนะครับ แต่อันนี้เป็นนาตัวเอง ถ้าเกิดว่าว่างๆเขาก็ไปรับจ้างนะครับ เอาละครับไล่เหยียบชายคันทางด้านขวามือนะครับเพราะว่าด้านซ้ายเหยียบไปแล้ว เดี๋ยวใบด้านหน้าเขาไม่ได้ใส่มาเขามากันที่หลังมาดันที่หลังนะครับ มาแต่งที่หลัง แม่ก็ฝีมือนะเนี่ยกะพื้นที่ กะดินได้โหสวยมาก นี่เกียร์ดิบครับไม่ได้ใบมา อ้าวไล่เหยียบอยู่นะครับ ไล่เหยียบแต่ด้านขวามือนี่เขาไล่เหยียบตั้งแต่ชายคันนะครับ เมื่อกี้เดินหน้ามาเหยียบแล้วตอนนี้ถอยหลังนะครับ นี่ไล่เหยียบ ตั้งแต่ชายคันไปยันหัวคันเลย หลังคันก็ได้หัวคันก็ได้ แล้วแต่จะเรียกแล้วกัน ไล่เหยียบกลับมาอีกเที่ยวนะครับ เดี๋ยวดูการวิ่งกันแล้วก็การเก็บ รายละเอียดข้างคันนะครับ อ้าวขั้นตอนสุดท้ายนะครับการวิ่งกันแล้วจะตรงหรือไม่ตรงไอ้คราวนี้แหละ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดก็มาใช้ผานเก็บที่หลัง หรือจะเก็บไปเลยก็ได้ครับใช้ผานเก็บก็ได้ใช้ใบด้านหน้าเก็บก็ได้นะครับข้างคันที่เราวิ่งไปนี่ดินมันกระจายตรงนั้นนะครับ แล้วก็เอามาเก็บให้เรียบ โอ้ฝีมือครับตองเป๊ะ โอ้โหแล้วพื้นที่แกก็สวยมากเลยเรียบกริบเลย มีสวนด้วย แล้วก็มีห้างนานนข้างหน้าเรานะครับ อ้าวเก็บ วิ่งกันด้านซ้ายมือนะครับ อ้าวยังไงต่อ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับคณาคันนี้ แม่ ใช้ได้ใช้ได้งานชั่วโมงนี่ ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้ครับถือว่ากะดินได้สวยด้วยแล้วก็วิ่งเร็วด้วย พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามกัน สวัสดีครับ